นี่นี่ทุกคนช่วงปลายปีที่แล้วเราได้ไปจีนมา จะบอกว่าไม่ได้แค่ไปเที่ยวนะ แต่ได้ไปดูงานจากหลายบริษัทมามากๆ คิดว่าห้องขนาดสามคูณสามตารางเมตร สามารถทำเงินได้เท่าไหร่ สี่พัน ล้าน ตอนรู้ที่แรกแบบเฮ้ย เป็นไปได้จริงเหรอ แล้ว ซี อี โอ บริษัท Antbox คนนี้บอกเลยว่า Mindset ไม่ธรรมดา เพราะเขากำลังจะพากล่องรองเท้าเล็กๆ ไปบุกตลาดทั้งโลก ด้วยวิธีการที่เรียกว่า Live Commerce และบริษัทที่ไปแต่ละที่นี่คือ เอส เอ็ม อี ขนาดเหมือนจะเล็ก แต่ยอดขายมหาศาล เจ้าของแต่ละคนคือแชร์แบบหมดเปลือก ได้ความรู้อัดเต็ม แน่นๆ ไม่ว่าจะเป็น insight จุกๆ แบบนั่งคุยกับเจ้าของบริษัทเอง อย่างกับประชุมกับผู้ถือหุ้น เฮียแกเปิดโชว์ข้อมูลลับๆหลายอย่าง ที่แน่นอนว่าถ้าเป็นคุณเองยังคิดดูก่อนว่าจะให้ดูจริงหรอ เสร็จปุ๊บ เขาก็พาไปดูหน้างานจริง พาไปเห็น operation แบบจริงจัง นั่งดูวิธีการไลฟ์ที่มาแรงอย่างมากในอีคอมเมิร์ซ และอีกอย่างเฮ้ย การไลฟ์ใช้ เอ ไอ จ้า คนไม่ต้องเหนื่อยลงแรง เริ่มอยากรู้แล้วสิว่าเราไปจีนกับใครมา เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง เราไปทริปที่ชื่อว่า Xperience ที่นำทีมโดยพี่นพพงศธร ธนบดีภัทร ผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจที่ให้คำแนะนำนักธุรกิจมาแล้วมากกว่า ห้าร้อย คน มาพร้อมกับพี่เปียกบุญชัย ลิ้มอติบูลย์ อดีตที่ปรึกษาสถานทูตไทยในจีน บอกเลยนะว่าไม่ต้องกลัวเรื่องกำแพงภาษา เพราะพี่เปียกพร้อมจะเป็นล่ามแปลภาษาให้เรา ไม่ต้องกังวลกันเลยทุกคน ที่ประทับใจคือส่งคำถามแบบงงๆ แต่พี่เปียกถามแล้วแปลกลับมาแบบ เออ แกรู้ใจเนอะ ซึ่งมารู้ลึกๆอีกทีว่าพี่เปียกเป็นที่ปรึกษาให้ธุรกิจในไทยมากมาย เคยพาสเนลไว้ตีตลาดจีนมาแล้วด้วย แล้วบอกเลยว่าดูงานว่าดี อาหารว่าอร่อย แต่ที่กลมกล่อมมากๆคือ เพื่อนร่วมทริป คือแชร์เรื่องธุรกิจกันเหมือนเป็น partner จบวันทั้งพี่นพพี่เปียกก็มาสรุปความรู้สำคัญสำคัญให้อีก บอกเลยว่าไปเที่ยวครั้งนี้เต็มอิ่มความรู้แน่นอน และมากกว่านั้นก็ยังมี connection ดีๆ ที่ได้จากเพื่อนร่วมทริป ไม่สิ connection ดูห่างเหินไป เรียกว่าครอบครัวก็ว่าได้ ได้ข่าวว่าบริษัทที่กำลังจะไปคราวหน้าเนี่ย โอ้โห Exclusive มากๆ เห็นว่ามีบริษัท Red Book ไอ จี แห่งประเทศจีน ที่เขาใช้พาลูกค้าคนจีนมาถล่มร้านกันจนขายกันแทบไม่ทัน ไหนจะอาลีบาบา บริษัทที่ปฏิวัติวงการอีคอมเมิร์ซอีก หรือ Joy Us บริษัทที่ใช้ เอ ไอ เพื่อทำให้เกิดการไลฟ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยใช้พนักงานจำนวนเท่าเดิม โอ้โห ขนาดนี้ต้องสมัครกันละป้าทุกคน ถ้าใครลังเลอยู่ เราแนะนำเลยว่าต้องไป เพราะเป็นเหมือนการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมทั้งเหมือนกับการเติมไฟในการทำธุรกิจเราด้วย รีบสมัครกันล่ะ ได้ข่าวว่าใกล้เต็มแล้วนะ